ครบเครื่องเรื่องความมันดุดันไม่เกรงใจใคร กลุ่มวิเคราะห์บาสเกตบอล NBA ทุกคู่ทุกเกมทุกควอเตอร์ สามารถแอดไลน์ได้ที่ @nba222 ครับ อย่าลืมนะครับมีแอดนำหน้าด้วยนะฮะ @nba222 ครับ มาพบเกี่ยวแล้วนะครับกับทีเด็ดจานเจ WNBA ทุกวันครับอยู่กับผมเช่นเคย 18 สิงหาคม 2023 วันนี้มาคุยก่อนเกมวิเคราะห์บาสเกตบอลหญิงของประเทศอเมริกาครับ WNBA ครับเป็นการเจอกันระหว่าง 2 ทีมแกร่งครับ Las Vegas Aces นะฮะวันนี้จะได้เปิดบ้านต้อนรับการเยือนของ New York Liberty ครับโดยเจ้าบ้าน Las Vegas Aces ครับอยู่ในอันดับหนึ่งของ Western Conference ครับลงเล่นทั้งหมด 30 เกม ชนะถึง 27 เกมครับแล้วก็แพ้แค่ 3 เกมเท่านั้นครับ win rate หรืออัตราการชนะอยู่ที่ 90%ครับถือว่าเป็นประวัติศาสตร์สูงสุดของ WNBA ก็ว่าได้ครับจะได้ดวลกับทางด้าน New York Liberty ครับลงเล่น 30 เกมชนะ 24 แพ้แค่ 6 เกมครับผลงานก็ถือว่าไม่ธรรมดาครับ win rate อัตราการชนะอยู่ที่ 80% 5 ผู้เล่นที่ดีสุดของ Las Vegas Aces ในวันนี้นะคงจะต้องส่งชุดใหญ่ไฟกระพริบมาครับเคลซี่พลัมสาวสวยคนนี้ในตำแหน่งการ์ดครับและยังได้เชลซีเกรย์และแจ็คกี้ยังครับยืนการ์ดอีก 2 คนครับส่วนทางด้านฟอร์เวิร์ดเป็นหน้าที่ของ AJ Wilson แล้วก็ทางด้านเคนเดสปาร์เกอร์ครับควบตำแหน่งเซนเตอร์ฟอร์เวิร์ดคอยรีบาวใต้แป้นนะฮะแล้วก็ยิงระยะใกล้ครับซึ่งก็ถือว่าเคนเดสปาร์เกอร์ครับตำแหน่งเซนเตอร์ก็เป็นอีกหนึ่งแม่ทัพของทางด้านลาสเวกัสเอสครับไปที่ผู้เล่นของนิวยอร์กลิเบอร์ตี้กันบ้างทีมเยือนในวันนี้ครับนำโดยคอตนี่วานเดอร์สลูทในตำแหน่งการ์ดครับส่วนการ์ดอีก 2 คนเป็นเบนิจ้าลานี่ครับแล้วก็แม่ทัพของทีมนะฮะการ์ดสาวสวยอย่างซาบีนาโยเนสกูครับแชมป์ชุด 3 คะแนนนะฮะแล้วก็ฟอร์เวิร์ด2คนเป็นทางด้านจอห์นเควลโจนส์ครับเล่นกับทางด้าน MVP มหาเทพอย่างเบรนนาสจวตครับก็ถือว่าเป็นชุดใหญ่ที่สุดของทางด้านนิวยอร์กลิเบอร์ตี้เช่นกันครับ เอาละฮะไปดูแม่ทัพของทั้ง 2 ทีมครับค่าเฉลี่ยของทางด้านเคลซี่พลัมครับแม่ทัพของลาสเวกัสเอสเจ้าบ้านครับอยู่ที่ 19 แต้มต่อเกมครับเปอร์เซ็นต์ field goal อยู่ที่ 49% rebound 2.6 ครั้งต่อเกมครับแล้วก็ยังมีแอสซิสต์อีก 4.4 ครั้งต่อเกมครับจะได้ดวลกับสาวสวยอีกหนึ่งคนของทางด้าน WNBA ครับซาบีนาโยเนสกูครับแม่ทัพของนิวยอร์กลิเบอร์ตี้ครับฤดูกาลนี้ถือว่าผลงานไม่ธรรมดาเช่นกันครับ 16.8 แต้มต่อเกมครับเปอร์เซ็นต์ field goal อยู่ที่ระดับมาตรฐาน 41%มีการรีบาวช่วยทีมถึง 5.9 ครั้งครับแม้จะเป็นตำแหน่งการ์ดก็ตามครับแล้วก็มีแอสซิสต์อีก 5.9 ครั้งเช่นกันครับเอาละครับวิเคราะห์ก่อนเกมในวันนี้ครับถือว่าเป็นมวยถูกคู่บาสถูกราคาอีกแล้วครับลาสเวกัสเอสเจอกับนิวยอร์กลิเบอร์ตี้ก็ถือว่ามันตลอดครับแต่น่าเสียดายครับเกมล่าสุดลาสเวกัสเอสครับเจอกับทางด้านนิวยอร์กลิเบอร์ตี้ในศึก WNBA Commissioner ครับแล้วก็แพ้ไปแบบขาดลอยนะฮะแล้วก็รูปเกมรูปการต่างๆก็ดูแปลกไปครับแพ้ไปด้วยสกอร์ 63-82 ครับทั้งที่ผู้เล่นก็ดูเหนือกว่านะฮะวันนี้ครับกลับมาเล่นกันในศึก WNBA ครับก็เป็นโอกาสดีที่ Las Vegas Aces ครับจะได้เอาคืน New York Liberty ครับวันนี้ผมยืนฝั่งเจ้าบ้านเอสชนะเกิน 6 แต้มครับ ครบเครื่องเรื่องความมันดุดันไม่เกรงใจใคร กลุ่มวิเคราะห์บาสเกตบอล NBA ทุกคู่ทุกเกมทุกควอเตอร์ สามารถแอดไลน์ได้ที่ @nba222 ครับ อย่าลืมนะครับมีแอดนำหน้าด้วยนะฮะ @nba222 ครับ